วงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือที่เรียกกันว่าซอฟท์โลนซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ให้กับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปปล่อยกู้ให้กับทางผู้ประสบอุทกภัย วงเงินทั้งหมด 20,000 ล้านบาท ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันแรกให้คนมาจองสิทธิ์กันก็เต็มทันทีเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นสินเชื่อที่คนเนี่ยแห่กันมากู้ตั้งแต่ตอนตี 4 ตี 5 แล้ววันนี้ก็ยังมีลูกค้าของธอส.บางส่วนเดินทางไปขอสินเชื่อตัวนี้เช่นเดียวกันการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นนะครับเมื่อวงเงินเต็มไปแล้วทางธอส.ก็เลยให้ลูกค้าที่เดินทางไปขอเนี่ยมีการทำสำเนาบัตรประชาชนรวมถึงขอเลขที่บัญชีเงินกู้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เอาไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าที่มาทีหลังอยู่ในบัญชีของรายชื่อสำรองไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นกรณีที่ลูกค้ากลุ่มแรกที่มาขอสินเชื่อไปในวงเงิน 20,000 ล้านถ้าหากคุณสมบัติไม่ผ่านก็จะเลื่อนลำดับถัดมาขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะทำให้คนที่อยู่ในรายชื่อสำรองนั้นมีโอกาสจะสามารถขอสินเชื่อนี้ได้อยู่นะครับ นิดนึงนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไปขอวงเงินสินเชื่อนี้เอาไว้แล้วท่านยังยื่นเอกสารไม่ครบทางธอส.แจ้งมาโดยเฉพาะหลักฐานสำคัญก็คือหลักฐานยืนยันว่าท่านเป็นผู้ประสบอุทกภัยจริงๆอย่างหนังสือรับรองจากทางเขตปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีลูกค้าหลายรายของทางธอส.ก็มีการขอผัดผ่อนไปก่อนว่าวันนี้ลืมเอาเอกสารมาจะเอาตามมาให้ภายหลังธอส.ยืนยันนะครับว่าท่านต้องรีบเอามาให้ตามระยะเวลาที่กำหนดหากเลยระยะเวลาที่บอกไปก็จะดีดชื่อท่านทิ้งทันทีและเลื่อนลำดับถัดไปขึ้นมา โดยวงเงินที่มีการเตรียมเอาไว้เผื่อเบื้องต้นนะครับอาจจะมากถึง 25,000 ล้านบาทด้วยกัน นี่ก็เป็นเรื่องของทางธอส.นะครับ พาไปดูราคายางกันบ้างครับช่วงนี้ราคายางตกต่ำหลายคนต้องการคำอธิบายรวมถึงแนวโน้มว่าราคายางนั้นจะสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้หรือไม่ดูแนวโน้มแล้วค่อนข้างเป็นไปได้ยากทางผู้อำนวยการของศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอาจารย์อัจพิสารวณิชบอกเอาไว้อย่างนี้ครับว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อราคายางทำให้ตกต่ำลงช่วงนี้มาจากวิกฤตเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศยุโรปรวมถึงสหรัฐจีนและก็อินเดียเลยทำให้ความต้องการยางนั้นลดลงก็เชื่อว่าใน 4-5 ปีต่อจากนี้ไปราคายางพาราบ้านเราโดยเฉลี่ยรวมถึงในตลาดโลกจะอยู่ประมาณ 77-90 บาทต่อกิโลกรัมและเป็นไปได้ยากครับที่จะขยับขึ้นไปถึง 120 บาทต่อกิโลกรัมเหมือนอย่างปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลควรเร่งดำเนินการก็คือหาทางจัดการแก้ไขปัญหาอุตสาหกรรมยางพาราตั้งแต่ต้นน้ำจนไปถึงปลายน้ำโดยเฉพาะการเชิญชวนให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราทั้งหมดก็จะเป็นการยกระดับราคาไม่ให้ราคานั้นตกต่ำลงจนเกินไปและควรจะหลีกเลี่ยงการแทรกแซงราคาด้วยเพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลใช้งบประมาณไปแล้วกว่า 30,000 ล้านบาทแต่ไม่ได้ทำให้ราคายางพาราปรับสูงขึ้นมากนักนะครับ พาไปดูความคืบหน้าเรื่องของโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายกันบ้างครับในโอกาสครบรอบอีก1ขวบปีของทางรฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยทางผู้ว่ารฟม.คุณยงสิทธิ์โรจน์ศรีกุลก็บอกถึงความคืบหน้าเรื่องนี้เอาไว้ว่าตอนนี้ทางรฟม.กำลังทำงานและก็เจรจากับคู่สัญญาเดินรถอย่างทาง BMCL อยู่แต่ว่าตามแผนงานการเก็บค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสายเนี่ยดูแนวโน้มแล้วจะสามารถใช้ได้จริงๆน่าจะเป็นภายใน 2 ปีข้างหน้าก็คือปี 2557 ระหว่างนี้ต้องเจรจานอกจาก BMCL ก็จะมี BTS ด้วยเหตุผลที่ทำให้ต้องรอนานถึง 2 ปีเพราะว่ารฟม.ประเมินเอาไว้หากใช้นโยบาย 20 บาทตลอดสายจริงๆคิดว่าปริมาณผู้ใช้รถไฟฟ้าจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและตอนนั้นเราควรจะมีปริมาณรถที่เพียงพอกับความต้องการก่อนซึ่งตอนนี้ครับ BMCL มีรถไฟฟ้าใช้หมุนเวียนในระบบเพียงแค่ 19 คันก็เชื่อว่าต้องเพิ่มอีกอย่างน้อย 1 เท่าตัวก็คือ 38 คันเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้งานครับ และที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อเบรกที่แล้วนะครับเรื่องของผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีการแต่งตั้งอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัชรีวิมุกตายนขึ้นมาดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงพาณิชย์แทนคุณยรรยงพวงราชเหตุผลสำคัญครับหนีไม่พ้นเรื่องของการตอบสนองนโยบายที่คุณวัชรีวิมุกตายนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะตอบสนองนโยบายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรรวมไปถึงการดูแลราคาสินค้าภายในประเทศแต่อีกหนึ่งตำแหน่งที่ต้องจับตาดูครับก็คืออธิบดีกรมการค้าต่างประเทศซึ่งในขณะนี้คุณมนัสสร้อยพลอยเนี่ยนั่งดำรงตำแหน่งอยู่แต่ว่าท่านก็จะเกษียณอายุราชการพร้อมๆกับคุณยันยงก็คือ 30 กันยายนต้องดูว่าใครจะมาทำหน้าที่แทนเนื่องจากว่าตำแหน่งของกรมการค้าต่างประเทศนั้นก็จะเปรียบเสมือนกับประตูระบายข้าวในสต็อกของทางรัฐบาลซึ่งมีอยู่กว่า 10 ล้านตันนอกจากตำแหน่งของคุณวัชรีแล้วครับมีตำแหน่งอีก2ตำแหน่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือคุณศรีรัตน์รัฐปานะจากตอนนี้เป็นอธิบดีกรมเจรจาการค้าต่างประเทศก็โยกกลับไปที่เดิมก็คืออธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกเพราะฉะนั้นอธิบดีท่านปัจจุบันก็คือคุณนันทวรรณสกุลตนาคอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกก็จะย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงพาณิชย์แทนครับ ปิดท้ายดูบรรยากาศการลงทุนของหุ้นไทยในวันนี้กันหน่อยครับตอนเปิดตลาดในดัชนีปรับตัวลดลงครับนั่นก็เป็นเพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่อย่างทาง Advance มีการขึ้นเครื่องหมาย XD แจกปันผล5บาท90 สตางค์แต่ว่าถ้าหากลบผล XD ไปแล้วก็ปรากฏว่าหุ้นไทยนั้นยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับและปิดตลาดก็สามารถปิดตลาดครึ่งเช้าในแดนบวกได้ด้วยขึ้นมา 2.28 จุดดัชนีปิดครึ่งเช้า 1,231.28 มูลค่าการซื้อขาย 13,259 ล้านบาทนักวิเคราะห์หลายสำนักฟันธงตรงกันนะครับว่าหุ้นไทยมีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดอีกครั้งที่เคยทำเอาไว้คือ 1,248 จุด ค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมาอยู่ที่ 31 บาท 45 สตางค์ถึง 52 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้นครับจากปิดตลาดวันนี้ 31 บาท 51 ถึง 54 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐส่วนราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นมา 50 บาททองคำแท่งรับซื้อ 24,100 ขายออก 24,200 ส่วนรูปพรรณขายออก 24,600 บาทครับ พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าพาไปดูข่าวของ Apple ในช่วงของต่างประเทศกันบ้างครับ